โทษนะคุณ ในโลกนี้เนี่ยเวลาที่มาครั้งแรกนะ ตามมารยาทแล้วเนี่ยเขาต้องโพสท่าแบบนี้รอไว้ก่อนนะคะ
ฮะ อย่างนี้เหรอ
เยี่ยมโป๊ะเชะเลย
ฮะ นี่มันอะไรอ่ะ
กัปตันมาเวลัส ในฐานะที่คุณกระทำการในฐานะที่เป็นโจรสลัด คุณโดนจับแล้ว
เดี๋ยว
SPD ตำรวจอวกาศเหรอ พวกเธออยากได้รางวัลนำจับตาเป็นมันก็เลยยอมเป็นสุนัขรับใช้แซงกากไปแล้วใช่ไหม
อย่ามาพูดบ้าๆนะ แซงการ์ดเนี่ยเหรอใครจะยอมร่วมมือด้วยล่ะฮะว่าแต่ว่านะ ยอมซะดีๆเถอะนะทุกคนจะต้องถูกจับทั้งหมดเนี่ย
ถ้าจะเอาแบบนี้แล้วก็
อีกนานไหมเนี่ยจะได้จับ
ทุกคนเห็นนะ
อ้าวเดี๋ยวนี่เราเกียร์มันนะ
สมาพันธ์ตำรวจอวกาศสารวัตรสนโลกโลกี้ครูเกอร์
ชาวดาวอนูบิสเหรอ สมดังคำร่ำลือจมูกไวจริงๆ
ได้รับคำชมจากโจรสลัดแบบนี้ใครจะไปดีใจ
ผมมาประกาศรายงานด่วนให้ทราบครับ การกล่าวหาว่าการกระทำของโกไคเจอร์เป็นโจรสลัดนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่จักรวรรดิแซงการ์ดกุขึ้นมาเองครับ
อ๋อ งั้นหรอกเหรอ
ที่เหลือน่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ขอบใจมาก
เดี๋ยวก่อน ถ้าเอาพลังของพวกเราไปใช้แบบห่วยๆเนี่ยฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันน่ะไม่ใจดีเหมือนกับบอสหรอกนะเฮ้ย
ถ้าอยากมีเรื่องจะมาเมื่อไหร่ก็ได้เลยพวก
ขอโทษนะคะ บนโลกนี้น่ะเวลาที่เจอตำรวจครั้งแรก คุณควรจะอยู่ท่าโพสแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้เสียมารยาท
อย่างนี้เหรอ
นี่กุญแจมือ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
กัปตันมาเวลัส ขอทำการจับกุมนาย ข้อหาปล้นสะดม
SPD ตำรวจอวกาศสินะ เพราะรางวัลทำให้ตาบอดเลยเป็นสุนัขรับใช้ให้ซันการ์ด
อย่ามาตลกนะ พวกเราจะทำงานกับพวกซันการ์ดได้ยังไงกันที่สำคัญกว่านั้น ช่วยทำตัวว่าง่ายและยอมมอบตัวให้หมดซะ
ถ้าพูดมาขนาดนี้ งั้นก็หนีกันเถอะพวกเรา
ฉันคือหัวหน้าตำรวจอวกาศของโลก ด็อกกี้ครูเกอร์
ชาวดาวอนุบิสเหรอ จมูกดีไม่เบาเลยนี่
คำชมที่มาจากโจรสลัด ฉันไม่ดีใจหรอกนะ
ก็ไม่ต้องดีใจดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมเพิ่งได้รับรายงานจากหน่วยสืบสวนพิเศษมา คดีปล้นสะดมทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากฝีมือของพวกโกไคเจอร์ ทั้งหมดถูกปลอมขึ้นโดยจักรวรรดิซันกาครับ
อย่างนั้นเหรอ
ที่เหลือฉันจัดการเอง เดี๋ยวสิ ถ้าพวกนายเอาพลังของฉันไปใช้แบบผิดๆแล้วก็ไม่ยกโทษให้แน่ ฉันไม่ได้ใจดีเหมือนบอสหรอกนะ
ถ้ามีปัญหาแล้วก็เชิญมาจับขังคุกได้เลย
ได้